มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเราอยู่ในเกม Skull and Bones กันนะครับความท้าทายความมันสนุกมาอีกแล้วครับโหมดใหม่ครับมีโรงงานแล้วก็ต้องป้องกันครับการป้องกันโรงงานนะครับต้องต่อสู้กับศัตรูทั้งหมดห้าละลอกด้วยกันครับมากันเยอะจริงๆจุดนี้ครับเหมาะสมมากสำหรับการฟาร์มเลเวลฟาร์ม smuggler point ครับมากันเยอะจริงๆถ้าหากว่าเพื่อนๆสามารถป้องกันโรงงานเราได้ครับผลตอบแทนที่ได้คุ้มค่าจริงๆครับในช่วงแรกๆครับการโจมตีของศัตรูในแต่ละลอกครับโอ้โหโคตรยากจริงๆครับบอกได้เลยครับว่ายากมาก เรือแต่ละเลเวลนั้นนะครับมาเท่าๆกันกับเลเวลของเราไม่ได้มาลำสองลำครับมาเป็นสิบเลยครับโอ้ยไม่ต้องตกใจครับครั้งนี้ Developer ได้มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ได้ยากเกินไปงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ สำหรับใครที่เริ่มต้นเข้ามานะครับอย่าลืมแวะไปรับ quest กันกับยานิต้าครับนั่นก็คือ Shield of Him ครับเขาจะบอกว่าการป้องกันโรงงานของเรานะครับถ้าหากว่าเราทำได้ก็จะได้เหรียญปลาหมึกไปทั้งหมดห้าร้อยเหรียญนะอย่าลืมมารับ quest กันนะครับ quest นี้ผมทิ้งไว้นานเลยครับนี่ครับเมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วก็จะมีแจ้งเตือนมาครับ Risk of Undefense เสี่ยงถ้าไม่ป้องกันครับอันนี้เป็น port โรงงานของผมครับเลเวลหกเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดจอยได้เลยครับแล้วเวลาก็จะเริ่มนับครับแล้วเพื่อนก็ค่อยไปที่สถานที่ที่เราจะต้องป้องกันครับ ถ้าหากว่าผิดพลาดเหมือนผมครับในครั้งก่อนโรงงานเลเวลสิบครับบอกได้เลยครับว่าค้างเต่อยาวนานมากครับสิบกว่าชั่วโมงครับกว่าจะใช้งานได้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะ ทีนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆป้องกันสำเร็จครับนี่คือผลประกอบการที่เราจะได้ครับจำนวนเหรียญปลาหมึกต่อชั่วโมงครับคูณเข้าไปเลยครับเยอะมากจริงๆไม่รู้ว่าประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าการเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะมีช่วงเวลาอยู่เอาละทีนี้เรามาดูโน้ตกันครับจาก Developer เขาแจ้งมาปรับเปลี่ยน balance ใหม่ครับลดจำนวนศัตรูที่จะมาใน wave ที่สี่และ wave ที่ห้าลดลงครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลด damage ที่ศัตรูทำกับโรงงานของเราลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ดีครับดีครับ ส่วน ship rank นะครับหรือว่าเลเวลของเรือที่เข้ามาโจมตีเราครับจะเริ่มต้นที่เก้านะ wave ที่หนึ่งและ wave ที่สองจะลดลงไปสอง rank นะครับจาก rank ของเราเองนะครับถ้าหากว่าเรา rank สิบสองเขาก็จะมาสิบครับ ส่วน wave ที่สามที่สี่ที่ห้าก็จะลดลงไปหนึ่ง rank ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงนี้นะครับของผมเองก็สูญเสียไปหลายที่เหมือนกันครับสู้อยู่นั่นแหละครับสู้อย่างไงก็ไม่ชนะอ้าวครั้งนี้ชนะแน่นอน เมื่อเรามาถึงสถานที่เกิดเหตุครับ เราต้องป้องกันครับ แน่นอนว่ารอบข้างของเราก็จะมีตัวประกอบเยอะแยะไปหมดครับ แนะนำว่าเคลียร์ไปก่อน พี่ครับ ตัวไหนตัวประกอบและตัวไหนจะมาบุกครับ ให้สังเกตที่มุมขวาครับ แคนไหนที่กำลังเข้ามาโจมตีเราก็จะเป็นรูปกำปั้นครับ ส่วนแคนอื่นๆ อย่าพยายามยิงเขานะครับ เก็บเขาไว้ให้เป็นประโยชน์ครับ เผื่อบางครั้งกระสุนของศัตรูตกไปโดนแคนอื่นครับ เขาจะได้ช่วยยิงได้ แต่ก็อย่างว่าละครับ ผมใช้มอท่าครับ ติดไฟระเบิดมันก็ลามครับ ลามโดนมันทุกแคนเลย อันนี้ก็ยากนิดหนึ่งครับ ทีนี้เราก็อย่าลืมดูสมรภูมิของเรานะครับ ถ้าหากว่าโรงงานของเรามีป้อมปืนเยอะก็ช่วยประโยชน์ได้เยอะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้วิดีโอนี้ โอ้ย โรงงานของผมเป็นเกาะครับ ศัตรูก็ฉลาดเกินครับ นึกว่าจะเข้ามาในเขตไม่ใช่ครับ นู่นเลยครับ อ้อมมาหลังเกาะแล้วก็ยิงมา อ้าว เราก็ต้องวิ่งไปครับ วิ่งไปยิงอย่างนี้ก็ต้องสังเกตดีๆนะครับ สังเกตสัญลักษณ์หรือว่าสีใบเรือนะครับ ว่าแคนไหนเป็นแคนไหน ของผมตอนนี้ยิงมั่วไปหมดครับ เอาละทีนี้ก็ไม่ยากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะต่อสู้สำหรับการป้องกันโรงงานของเรา ทีนี้ก็ดู gameplay กันยาวๆเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวิดีโอแนวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดี